สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มา พบกับนำเชียร์ พารวยครับผมก็คือเก่ามาเชียร์แล้วก็นำเชียร์นี่แหละครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อครับผมครับ
วันพฤหัส
วันพฤหัสครับผมครับก็คือวันพฤหัสนี่จะ ต้องทำพิธีครับพี่น้องเนาะถวาย ผลไม้ครับผมแล้วก็นมแล้วก็ น้ำเปล่าครับ กับ องค์พระพิฆเนศเนี่ยครับพี่น้องเนาะถวายท่านครับ
บังเนาะ
ครับผมเอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
พร้อมกับจะมา ให้แนวทางคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่ได้จะรู้เนาะเฒ่าเนี่ย
ครับ ครับผมนี่โอ้ สามศูนย์ไปออกชุดชุดเก่า
ค่ะ
ครับแต่ว่าที่แปลกก็คือ สามครั้งก็มีเลข แปดสามสามแปดหมดเลยครับผม ครับสามครั้งที่จุดแล้ว ครับตั้งแต่มือแรกที่จุดครับผม มือแรกที่จุดแล้วก็มามือที่สองครับพี่น้องเนาะแล้วก็มือที่สามครับ
ค่ะ แต่ว่าอันมื้ออื่นนำเชียร์สิบ่ได้จุดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับก็เลยจุดวันพฤหัสเลยครับผมครับ
ค่ะเพราะว่าถวายเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
แม่นครับผม เอาต่อไปก็จะเริ่มทำพิธีเด้อครับผมครับ
อืม
ทำพิธีแล้วจึงค่อยมาเบิ่งตัวเลขธูปกันครับผมครับ
ค่ะ
จะเริ่มทำพิธีแล้วครับพี่น้องเนาะครับ
<laughs>
ไปตรงไหนดีเนาะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะเนาะ
ครับ
ดาวเรือง
ครับเจริญรุ่งเรือง
เนาะ
ครับ
เจริญรุ่งเรือง คือจังอันนั่นแม่เฒ่า อันเพิ่นทักข่อยมาเนาะว่า อันย่าย่าย่าเอาดอกกล้วยไม้มาไหว้เพิ่นว่า
อืมแมน
ให้เอาดอกดาวเรือง เอ่อ
ครับ
สำหรับอันดวงนำเชียร์ดินี่เนาะ
แมนครับผม
ค่ะบ่แม่นว่าอันอย่าไปเอาดอกไม้กล้วยไม้มาไหว้มันมันอยู่กับดวงอัน
ที่เพิ่นดูให้เฮาแต่ละบุคคล
อืมแม่นแม่น
ครับเอาครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์กับกองมาเชียร์กะถวายสวดเรียบร้อยค่ะ
ครับ
พี่น้อง
เอามาเบิ่งเลขกันบัดนี้
ธูปที่สี่
ก็มาสามอีกแล้ว
อิหยังเถ่า
สาธุครับ สามมาอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่า คันจะว่าธูปชุดนี้ เพิ่นตั้งเฮ็ดเป็นสามบ่บ่แม่น
บ่แม่นดอกบ่แม่น
เฮา ก็สิว่าบ่แม่นเฮาเคยเอาไปจุดป่ากล้วย ยังบ่มีสาม
แม่นเป็น
แล้วเฮาเอามาจุดหม้องที่ว่านั่นแม่เฒ่า หม้องที่เฮาไหว้หน้าอันข้างเรือนนี่นะ
อ่า
ก็ก็บ่มีเนาะ
แม่น
นี่แม่ค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นจังซั่น โอ้ สามศูนย์
มาสามอีกนะ
สามศูนย์อีกวะ
อยากจะมีแปดอีกนะ
ค่ะ
มาพ่วงอีก
เอาเดี๋ยวให้ ให้เพิ่น เบิ่งให้อีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
น้ำเชี่ยไทยไกลๆไปสามบ่นั่น สามอีกแล้วครับ
ข่อยก็เงืดหลาย
<laughs> เอา
นี่งวดอันที่ที่สี่ที่เท่า
เทียนที่สี่ครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม สาม สองเด้อค่ะนี่แม่นบ่ค่ะ สอง สาม สอง บ้านเลขที่น้ำเชี่ยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมสามสองศูนย์ ตอนนั้นเคียงหัวพังเนาะค่ะท่านผู้ชมกะ เอาบ้านเลขที่ก็ออกสามศูนย์ สามสองศูนย์นะคะท่านผู้ชมบัดนี้ต่อมากะเป็นสองสามหรือสามสองเนาะค่ะออกต่อมากะสามศูนย์สามศูนย์เลี่ยงกันอีกเนาะค่ะโอ้ย นี่ค่ะท่านผู้ชมสองเด้อสอง ค่ะ วันนี้เป็นวันดีค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมบานี่พรุ่งนี้วันศุกร์หวยออกเบิ้ลเบิ้ล
เฮ้อมีอันอยู่ครับผมเด็กหาม
โอ้ค่ะสามสองสาม ตรงกับเซียนไดโน บานนี้ในช่องน้ำเชี่ยบานนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสามสามสองสองก็ได้เนาะ
ครับ
สามสองสามบ้านเลขที่น้ำเชี่ยสาม สองศูนย์ เว้ยหลายรอบแล้วดิสะไอ้สามสองก็ออกเนาะเถอะเนาะ
แมนครับผม
เบิ้ลเบิ้ลค่ะท่านผู้ชม ค่ะเบิ้ล
เดินหามเอา
ขอเด้ออมพระพิฆเนศค่ะขอเด้อ ให้ลูกได้เด้อค่ะนี่หมู่บ้านเนาะ
แมนครับ
หมู่บ้าน แปลกเนาะค่ะว่าทีมสาม
เดี๋ยวทีมสามเด้อครับพี่น้อง
เงืดเนาะเถ่า
ว่าหันกับว่าทีมสามดิประมาณสามศูนย์
เออเออเออเนาะเถ่า
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ อันอันนี้อันนี้ได้มือนี่ได้มือนี่มืออื่นน้ำเชี่ยว่าจุดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ล่าสุด
เดี๋ยวเด้อ มือแรกว่าเท่านี่
แม่น มือแรก
มือแรก
มือสอง
มือสองเนาะ
แม่น
ค่ะมือสอง มือนี่เป็นมือเซิ้นเพิ่นลงเนาะเถ่าอ่ามามาตั้งโตทำงานที่แม่เพิ่นบอก
แม่น แม่น
ค่ะสามมาก็ได้สามอีหลี มือสองพี่น้องว่าจุดอีกแนะน้ำเชี่ย สามมากกับสามศูนย์
ครับ
มือว่าน สามมาแต่บ่มีศูนย์มาบ่องเก่า
แม่นครับผม
สามอีกพี่น้อง ขนคิงลูก บ่ทิมสามจักมือละเท่าหนึ่งสองสามมือดิ
แม่น
สามมือสามมือมาอยู่หม่องนี้นี่
ครับ
ใบเก่านี่ โอ้
ล่าสุดก็ยังมีสามอีก
โอ้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ของเก่าค่ะ ล่าสุดวันนี้ดูกันเต็มๆชัดๆสามสองสามค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ธูปบ่แตก สงสัยสิ
เป็น
เบิ่น
สีเบิ้ลสีหามละบาด
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สาธุ ขอให้น้ำเชียร์พาพี่น้องแฟนคลับถือในเถินค่ะ ล็อกไปมองใดก็ขอให้ถือมองหัน <laughs>
สามศูนย์
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เบิ้ลสามสาม อ่าแต่กระแปลกที่เท่า เลขธูป มักจะ กระโดดข้ามมาค่ะท่านผู้ชมแต่แต่ผู้เพิ่นสิจับดอกเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ
สองสามก็งามพี่น้องเอา
ใบหมู่บ้านเนาะ โอ้ถ้าเจอกับเซียนใดนี่ จัดหนักเลยดิเนี่ย
แม่นถ้าเป็นตัวเด่นวิ่งมาเนาะบ่สามกับสองนี่
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม เอ้า อาจารย์ปึกกันเด้ เพิ่นให้สอง
จำ แม่นเพิ่นให้สอง
โอ้ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ความเสีย
ครับเป็นความเสียส่วนบุคคลเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะเพื่อนให้โชคให้ลาภน้ำเชี่ยกะนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สิไปนั่งจุดเอาอยู่ผู้เดียวกะ จังใดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะมี มันเข่าน้ำเชี่ยก็อยากให้พี่น้องได้นำกันค่ะ
ครับ
แนวค้นหาแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ บ่ว่าสิมาจากหม่องใดน้ำเชี่ยกะ เอาไปลงให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะสิไปทำนองนี่ทุกท่านทุกคนทุกซ่องทุกหม่องเนาะ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ประทานพร ให้น้ำเชียกับเก่ามาเชีย น้ำเชียผ้ารวยอูน้ำโชคน้ำชัย ผ้าแฟนครับถูกสามตัวตรงๆผ่านหวยล็อกให้ได้
ครับ
ค่ะ ล็อกเข้ากับล็อกใส่คือกันนะครับเพิ่นเนาะ
แม่นสู้กันให้ชนะเนาะ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ ค่ะ
เอาคลิปหน้าก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชื่อกะ
ค่ะ
จะทยอยลงแต่ละเซียนแต่ละท่านครับผมบ่ว่าจะพอเจริญศิลป์หรือว่าเกียรติประกายครับผม
เอาเท่า อัน ปู่บอกเนี่ยปู่ลพบุรีเพิ่นบ่อยู่ดีสำบาย
อ๋อครับผม
บอกพี่น้องเนี่ยหมู่บ้านเพิ่นถามหา
ครับ เมื่อวาน ผู้บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเพิ่นแม่นเป็นไข้หวัดครับผมผู้บ่สำบายอากาศเปลี่ยนเนาะ
เพิ่นเป็นไข้ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลยบ่ได้ส่งหรือว่าบ่ได้คำนวณตัวเลขครับผมก่อนว่าหัน
อ่า ค่ะ น้ำเชี่ยกับคุยกับปู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
พักผ่อน กินน้ำเยอะๆค่ะ
ครับ
อัน เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ค่ะปู่บอกปู่อยู่ค่ะ
ผู้หายไวเนาะ
แม่นให้ปู่หายไวๆค่ะท่านผู้ชม แฟนคลับเพิ่นว่าเอ้าขาดปู่เหมือนกับแบบว่าอยู่ในกลุ่มแบบว่าอันนั้นเนาะ
ครับแม่น
เอ่อขาดปู่พี่น้องว่า แต่ว่าน้ำเชี่ยก็บอกอยู่ว่าหมู่หมู่บ้านนี่ปู่บ่ได้ลงเด้อค่ะ
ครับ
บ้านนี้ปู่เพิ่นไล่ๆมาบอกค่ะ ดีขึ้นแน่และล่ะค่ะท่านผู้ชมมาแต่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสิบหก เลขธูปองค์พระพิฆเนศเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน เวลาออกเลขนี่กะสองทุ่มครึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ